สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกคนครับผม มื้อนี้บ่าวนิพลครับผม กลับต่างจังหวัดนะ อยู่ไสก่อนเนี่ย เฮาอยู่ไสก่อน
อำเภอนาโพธิ์
อ๋อ อยู่ตลาดสด
ตลาดสดอำเภอนาโพธิ์ครับ
ตอนเย็นครับผม มากับคนหนุ่มครับ
ครับ
บ่าวโต้ Channel ครับ ไป เดี๋ยวบ่าวนิพลจะพาไปเบิ่งว่ามีอาหารการกินอิหยังแหน่ครับในตลาดครับ ไปครับ เดี๋ยวมื้อนี้บ่าวนิพลพาชมตลาด
อันนี้ได้สิคีบง่ายกว่า อันนี้คีบปลาหมึกง่าย
บ่าวโต้เขาเลือกกุ้ง
น้ำปลาแล้วก็ จ๊ะเอ๋
เอาสั่นติ บ่เรียกมา ทั่วมาก
ไม่รู้ ได้หมดแล้ว
โอ้ บ่าวโต้เอาจักโลเนี่ย 2 โลแม่นบ่ครับ ตั้งเบิ่งฮอดไป 2 โล
ยังบ่ฮอดจ้ะ โล
ยังบ่ฮอด
เอาตัวใหญ่เดียว
เอาเบิดนี่ได้ไหม
เลือกได้เด้อแม่ อันไหนดีจ้า เลือกใส่ตะกร้าได้เลยเด้อจ้า เหลือส่ำนี้เลยเด้อจ้า
เย็บสิเบิด
เก็บมาบ่ทัน
เกือบเบิดพุ้นล่ะ แม่นแล้ว ผู้ลางคนว่าย่างเข้าไปก่อน เดี๋ยวจั่งออกมาซื้อใหม่ เบิดแล้ว นี่มันขายบ่ได้ มันขายบ่ได้เลยเด้อ
โลนะ ได้กุ้งจักโลครับ
2 โลครับผม
เอาไปเฮ็ดหยังกินก่อนมื้อนี้ สัมภาษณ์นะ
กุ้งแช่น้ำปลาครับ ย่างครับ
จัดยกขึ้นอีกนะ ยกให้ FC เบิ่ง โอ้ 2 โลเลยเหรอ
2 โลครับผม
จัดเต็มอีกแล้วบ่าวโต้
จัดไป
สูงครับ เผื่อบ่าวนิพลได้ยกกล้องได้แล้ว เป็นหนุ่มแล้วครับ เป็นหนุ่มแล้วบ่าวโต้ มาครับ มื้อนี้บ่าวเมฆพาทัวร์ได้หยังเนี่ย เมฆ
บ่าวเมฆได้ผักครับ
โอ้
เดี๋ยวเอาไปเฮ็ดกุ้งแช่น้ำปลาครับคืนนี้
สุดจัด รถ เดี๋ยว
ก็หลายๆ นะพี่น้อง
เลี้ยวขวาไปฝั่งนี้เบิ่งดิ ไปเลี้ยวขวาไปฝั่งนี้ ท่านได้มา ฝั่งนี้มีหยังเนี่ย
ปลาเผา มีแกง
บ่ อ๋อ กับข้าวอีสาน
มีหอด
พี่ ขนม ไปครับ เดี๋ยวมื้อนี้บ่าวนิพลพาชมตลาดสดตอนแลงๆครับ อยู่ที่อำเภอนาโพธิ์ครับผม เป็นอำเภอบ้านเกิดของบ่าวนิพลเอง นี่ก็เป็นร้านลูกชิ้นนะครับผม ลูกชิ้นย่าง กินลูกชิ้นบ่ลูก นี่ก็เป็นร้านผลไม้ปั่น ผลไม้น้ำปั่น นี่ก็เป็นอาหารอีสานนะ นี่เป็นหมก หมกหน่อไม้ หมกปลา พาเดินชมก่อนนะครับ <laughs> ผัก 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 นี่ก็เป็นร้านไข่ครับ ร้านไข่ ร้านไข่ ไข่ ไข่เป็ด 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 พาชมบรรยากาศ เดินตลาดครับ ไปไหน นี่ ร้านสับปะรด สับปะรด โอ้ อันนี้เป็นตลาดตอนค่ำนะครับผม นี่สุดแล้ว นี่ก็เป็นร้านผักทั่วไปนะครับผม ผัก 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 โอ้ ตลาดจนสุดพุ่นเลย เดี๋ยว เดี๋ยว ดูก่อน โอ้ ร้านกับข้าว ร้านผัก สุดแล้ว ไปกลับครับ สุดแล้ว พาเดินชมครับบรรยากาศ ไป ย่างกลับ บรรยากาศช่วงค่ำๆครับ พา FC มาเดินตลาดสดอำเภอนาโพธิ์ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับผมก็มีร้านอาหาร กับข้าว ร้านผักร้านเสื้อผ้า หลากหลายครับผมร้าน ของอยู่ของกินยามมื้อแลงนะพี่น้องเนาะ ผ่านไปผ่านมาก็แวะมาอุดหนุนได้ ทุกร้านนะครับผมบ่าวนิพลกับมื้อนี้ได้โอกาส มากลับบ้านต่างจังหวัดนะครับผม เลยมาซื้อของก็เลยแวะมา อัปเดต FC ฟังคุณก็เป็นร้านไข่นะผม ร้านไข่ร้านไข่ ไข่เป็ด ไส้กรอกอีสานไส้กรอกอีสาน ดึงดึงดึง ดึงดึงดึง
เซเว่นต่อ
ฮะ
เซเว่นต่อ
เนี่ยกินลูกเฮ้ย ชิ้นวะเอากินลูกชิ้นมาลูก บ่กินอีกแล้วโอ้ไปเดี๋ยวไปเบิ่งทางนี้
อยากไปหา น้องกับพี่
โอ้ร้านกับข้าวบ่มาหลายครับ บรรยากาศครับผมนี่คือ ตลาดสดอำเภอนาโพธิ์ครับพี่น้องมีกับข้าวหลากหลายครับบ่ฮู้ว่าจะกิน
มีของเล่น
เออมีของเล่นไหนน้องกินได้อะไรลูก นี่ข้าวนมครับเหมือนเดิมครับ บ่มีหยังหรอกเขาอะครับผมเร็วๆ ข้าวหลากหลายครับนี่ก็เป็นร้าน
กินนะ อยากกิน
นี่เป็นร้านอะไรนะ ไก่ย่างไก่ย่าง หมูปิ้งหมูปิ้งหมูปิ้งไก่ย่างครับหมูปิ้งไก่ย่าง นี่ก็ เป็นหยังเป็นหยัง หมึกย่างหมึกสดย่าง น้ำจิ้มรสเด็ด สูตรเด็ดสูตรเด็ด
ได้เป็นกระเป๋า
พี่
โอ๊ย
แมนครับ เพิ่น แมนครับฝากเอาไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หน่อยนะครับ ช่องลูกละ ครับช่องลูกหลานบ้านเฮาครับ มาครับผม
ขายปลาร้าพร้อมด้วยป้าเนี่ย
<laughs>
ปลาร้าแซ่บปลาร้านัว
ครับ ย้วน
อยู่บ้าน
อยู่บ้านเดี๋ยวย้วนร้านแม่ดาก็มีครับร้านแม่ดาผักสดครับ เป็นวางขายอยู่ครับผม
ลูกหลานบ้านเจ้าของนี่ป้าบ้านปล่อยเนี่ย
นี่ก็ อยู่นี่ก็มีครับ
ลงน้ำมันใส่ถุงให้ฟัง
สุด ขายดีครับขายดีครับ นี่ขออนุญาตพ่อค้านะครับผม เบิ้งอันนี้เขาเอิ้นสับปะรดอหย่างขึ้นหน่อยหน่อยใช่
ขับรถน้ำ
ฮะ
ขับรถน้ำ
อ๋อ หน่วย หน่วยหน่อยผสมกับพ่อค้าไป
อืมนี่แหละของแท้
หน้าก็ไปซื้อปลาร้ามาตัว
บ่ครับโอ้ยแซ่บเลย เบิดไปเอาอีกครับไปเอาอีก โอ้โห
โอ้
ไอสับปะรด รสสายน้ำผึ้ง นี่ครับผลไม้พารวยครับ
อืม
ซื้อร้านยังครับเนี่ยซื้อร้านยัง
บักนัดหวาน
บักนัดหวาน ร้านสับปะรดหวานนะผมร้านนารถกับนาซักนะผม แวะมาอุดหนุนได้ครับอยู่พิกัดก็อยู่อำเภอนาโพจังหวัดบุรีรัมย์ครับผมย้วนคาง
ตรงข้ามกับซีเจ
ตรงข้ามกับซีเกเลยครับผมเป็น แป้ง สับปะรดนี่ผสมกับพ่อค้ากับแม่ค้าเลยป่ะ คนละไส้กันเลยไหม
ใช่
อ๋อ
อืม อีกต้นไม้ก็เป็นสับรถตะไอตาด
อ๋อครับ
ตาดสีทอง
นี่ไปรับเองมาจากสวนเลยนะครับ
แมน เดี๋ยววันจันทร์ก็ได้ไปอยู่นะตั้งไว้ตันหนึ่ง
เดี๋ยว รีวิวร้านสับปะรดหวานลูกค้าก็เขาเต็มเลยนะครับเนี่ยตอนนี้บ่าวนิพล มาอยู่หลังร้านนะผม สุดยอด ผลไม้พารวย ขายผลไม้อย่างเดียวส่งลูกจบปริญญา3 คนเนาะ สุดยอดครับอาชีพนี้รับเงินทุกวัน ไปรับเองจากสวนเลยป่ะครับเนี่ย
แมน
โอ้โห เบิ่งลีลาการสับครับ ตื่นเต้น ตื่นเต้น เขินกล้องแล้วพ่อค้าเนี่ย <laughs> ฮะ ช่อง แม่นครับ ช่องบ่าวนิพลพากินพาเที่ยวครับ พาทัวร์ มื้อนี้มีโอกาสมาครับ นู่นนะ พวกลูกค้าก็เข้าหลายหลายเนี่ยพุ่นนะ ของจุ่มกุ้มเลยครับผม เดี๋ยวพาไปเบิ่งหน้าร้านครับ
นี่ของเรากินดีอยู่
แม่นครับ นี่ครับ มื้อนี้มาอุดหนุนครับ จัดไปสามถุง ร้านหมู ร้านหมู หมูสด นี่เป็นร้านอะไรครับ อันนี้เป็นไก่ อันนี้ก็เป็นไข่ ก็หมู หมูครับ หมู หมูมีเนื้อพร้อมครับ นี่ก็ใครอยากเสี่ยงดวงครับ เอาครับ สำหรับคลิปนี้ครับผม บ่าวนิพลพากินพาเที่ยวนะผม มื้อนี้ผ่านโอกาส มีโอกาสได้แวะมาที่อำเภอนาโพธิ์นะครับผม ก็เลยมาซื้ออาหารการกินนะครับผม ได้หลากหลายอย่างอยู่ แล้วก็ได้กุ้งนะครับผม คนหลายครับ ของก็หลายกันครับผม เอา แล้วพ้อกันในคลิปต่อไปนะพี่น้องเนาะ ฝากกดติดตามในช่อง YouTube บ่าวนิพลพากินพาเที่ยว แล้วก็ในแฟนเพจ Facebook บ่าวนิพลพากินพาเที่ยวด้วยนะผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ น้ำปลาร้าแซ่บนัว ตราบ่าวนิพล ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายเค็มครับ <laughs> ครับ